ในส่วนของการหลับนอนแอลจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้มันเป็นเรื่องที่อยู่ในหลักสำคัญหลักใจความสำคัญของการลดไขมันและการที่เราลดไขมันครั้งสุดท้ายในชีวิตที่มันอยู่ในเวของคนปกติวิสัยของคนธรรมดาของคนที่ เข้าถึงง่ายๆโดยทั่วไปเป็นปกติชนที่ออกกำลังกายรักหันมารักตัวเองในฐานะที่แอลเป็นสาวชาวสวนแอลอยากลดไขมันครั้งสุดท้ายในชีวิตในกรณีของคนที่ไม่ได้มีโค้ช รักตัวเอง การหลับนอนสำคัญ เวลาที่เราไม่มีโค้ชและเราออกกำลังกายที่บ้านเราจะไม่มีใครคอยมาจับไหล่จับแขนจับขาเรา <laughs> หรือมาบังคับให้เราแบบสมมติเราไป10นาทีแล้วเราไป20ครั้งใน1เซตหรือจะทำ4เซต5เซตหรือแล้วแต่เนี่ยถ้าเราหยุดเราคือเราหยุดแต่ถ้าเรามีโค้ชจะบังคับให้เราไปต่อเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อเพื่อที่จะได้ทำลายกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อมีการทำลายแล้วเราก็ต้องใส่ใจในเรื่องของสารอาหารที่เรากินไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตสารอาหารต่างๆสารวิตามินเกลือแร่ธาตุทั้งหมดทั้งมวลนั่นมันอยู่ในส่วนสัดส่วนของสารอาหารเนาะซึ่งแอลก็พูดโดยรวมๆในขอที่ผ่านมาแล้ว ในส่วนที่การหลับนอนสำคัญเพราะเวลาที่เราหลับนอนเนี่ย โกรทฮอร์โมนมันจะหลั่งแล้วในส่วนเวลาเนี่ยเวลาที่เราหลับลึกบางทีคนอาจจะบอกโอ้ฉันหลับ8ชั่วโมง8ชั่วโมงแต่8ชั่วโมงนั้นบางทีคุณอาจจะหลับลึกได้แค่2ชั่วโมงก็ได้ คุณอาจจะฝันซะส่วนใหญ่แล้วบางทีก็ หลับๆตื่นๆกับซับกับซายเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกเนี่ยการหลับตรงเนี่ยการหลับที่มันไม่ได้สัดส่วนไม่ได้เขาเรียกว่าการหลับที่ไม่มีคุณภาพก็จะส่งผลให้การหลับนอนของเราการลดไขมันของเราเป็นไปได้อย่างที่ ไม่ลื่นไหลนักก็จะติดๆขัดๆเนาะก็จะช้าบางสโลบางแล้วก็เข้าที่เข้าทางบางเพราะฉะนั้นในเรื่องการหลับนอนแอลให้ความสำคัญมากๆข้อที่5ก็คือในการของการขับถ่ายเพราะเวลาที่ร่างกายเราไม่ได้คลีนไม่ได้ชำระล้างไม่ได้ดีท็อกหรือไม่ได้การที่เราจะทำอะไรสักอย่างในการที่เราจะลดเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราต้องรู้ว่าเรากินอะไรเข้ามาบ้างเราต้องรู้ว่าณวินาทีเนี่ยจุดนี้ของเราเราออกกำลังกายหรือเราไม่ออกมาหรือเราไม่เคยออกมาเลยหรือและเรากินอะไรเข้าไปมากมายจิปาถะสักกระเบือยันเรือรบที่เราซ้อนหาเข้าไป กี่ปีแล้ว ล่วงเลยผ่านมากี่ปีแล้วคะบางที20 30ปี40 50 60ปีหรือแม้แต่ ด้วยวัย อายุเท่าไรแล้วที่เราตัดสินใจรักตัวเองวันนี้ เราจะมีคำตอบให้ตัวเองกับข้อนี้มากๆว่าการขับถ่ายของเราลำไส้ของเราที่มันยาวเป็นหลายๆเมตรในลำไส้ที่มันพกมันแพร่ออกมาแล้วมันยาวหลายๆเมตรเนี่ย เรา ปรุงแต่งอะไรลงไปในนี่บ้าง เราให้สิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ไร้ทรงคุณค่าสิ่งที่บ่อนทำลายตับไตไส้พุงของเราไปมากน้อยเพียงใดแล้วเรารู้มากไหมเรารู้พอหรือเปล่าและเรา ต้องรู้ไหมว่าการที่เราจะใส่ใจตัวเองเราจะมา ปั่นหุ่น ปั้นหุ่นใหม่แกะสลักหุ่นใหม่ของเราให้มันสวยสะดุดทรงพลังทรงเสน่ห์ทรงคุณค่าทั้งภายในและภายนอกเราจะต้อง ดูแลมันยังไงเราจะต้องขับถ่ายเราจะต้องล้างมันขาดนาดมากมากน้อยแค่ไหนเราต้องรู้ในส่วนนี้เพราะเมื่อไรที่เรารักตัวเองปั๊บอะถ้าเรา กิน อาจจะต้องทำดีมาตลอดตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ4ที่แอลบอกทำดีมาตลอดแต่ถ้าเกิด ลำไส้เรายังคงสารพิษยังคงสารหมักหมมเน่าเหม็นที่มันก่อเกิดแล้วคนที่อยากสื่อสารตรงนะจ๊ะถ้าเกิดมันหมักเหม็น คือมันสกปรกมากๆอะเหมือน น้ำมันเครื่อง เวลาเรามีรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถเบนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องมีระยะเวลาในการถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ถ้าชีวิตของเราเนี่ยเราไม่เคยถ่ายมันมาเลยเราไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยถามว่าจากที่มันเคยใสๆจากที่น้ำกินลงไปใสๆอาหารกินลงไปในสัดส่วนที่มันเคยใสเหมือนน้ำมันเครื่องที่มันใส เมื่อมันอยู่นาน30ปี20ปี50ปี40ปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คิดถึงเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ของเราที่มันฟืดที่มันไม่โอเคแล้วที่มันอาจจะส่งสัญญาณร่างกายมาในทิศทางต่างๆจะเป็นเบาหวานมั่งละจะเป็นโรคเสื่อมอะไรมั่งละคอเลสเตอรอลมั่งละอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งเสียงส่งสัญญาณบอกเรา เรารู้แล้วนี่คือสัญญาณบอกให้เรา ขับถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเรา